สวัสดีครับผมจะแนะนำนะครับวิธีการตรวจไขมันในเลือดนะครับ ด้วยการเจาะเลือดตรวจนะครับก่อนอื่นผมก็จะใช้ แอลกอฮอล์นะครับ ในการทำความสะอาดก่อนนะครับก็จะมีชุดตรวจนะครับยี่ห้อมันติแคร์อินนะครับผมจะใช้นิ้วก้อยนะฮะถ้าใช้นิ้วอื่นเนี่ยมันดูเหมือนมันเจ็บนะครับใช้นิ้วก้อยนะครับแนะนำนะครับ พอเราเช็ดเสร็จก็อาจจะรีดเลือดมาตรงนิ้วนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเราเจาะไปนิดเดียวเราจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแถบตรวจนะครับแถบตรวจนี้เป็นตรวจ ไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับก็คือไขมันตัวร้ายนะฮะ ก็จะใช้แถบตรวจตัวนี้แล้วก็มันจะมีตัวชิปนะฮะชิปก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ ชิปกับแถบตรวจเนี่ยจะใช้เหมือนกันแล้วก็ผมจะใช้เข็มตัวนี้นะฮะอันนี้เข็มแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ มันจะเป็นเข็มเล็กๆนะฮะเราจิ้มลงไปนิดหน่อยนะครับนิดเดียวก็พอนะครับก็คือใช้วิธีกดลงไปแบบชืบลงไปนะครับ แบบนี้นะครับจะไม่เจ็บนะครับบางคนอาจจะ เอาเข็มปักลงไปเลยมันก็จะสะดุ้งหน่อยหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ใช้แถบตรวจนะครับมาเสียบลงไปที่เครื่องนะครับ เครื่องก็จะเปิดอัตโนมัติเห็นไหมฮะ ก็บอกว่า ชิปตัว 470 หยดเลือดได้เลยนะครับเราก็ เอาเลือดปลายนิ้วก้อยเมื่อกี้นะครับมาหยดตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ผมไขมันอยู่ที่200กว่านะครับคุณหมอมีความจำเป็นที่จะต้อง ให้ผมไปตรวจทุกเดือนนะครับผมก็เลยซื้อมาเลยดีกว่าเพราะว่าตัวเครื่องนี้แค่ 3,000 กว่าบาทนะครับ ไปตรวจก็ครั้งละ700นะครับ ก็รอไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็นการตรวจไขมันไตรกลีเซอไรด์ไขมันตัวร้ายที่ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือด อุดตันนะครับ ก็จะมี แถบตรวจ คอเลสเตอรอลด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ตรวจนะครับคอเลสเตอรอลนะครับ เขาใช้แต่ไตรกลีเซอไรด์ก่อนเห็นไหมฮะ89เองเห็นไหมครับ ต่ำกว่า100ครับ โอเคผ่านนะครับปกติเขาจะไม่ให้เกินนะฮะ150อันนี้ก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตรงนี้มันมีตัวนำชิปออกนะครับตรงนี้นะครับนำแถบตรวจออกนะครับ นี่แล้วเราก็ไปทิ้งขยะเนาะ นะครับเป็นตัว 470 Multicare In นะครับใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ชัยณรงค์นะครับ ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวขอใบเสนอราคาได้นะครับแล้วก็ เป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ นี่ส่วนใครจะซื้อแถบตรวจเพิ่มก็ซื้อชิปตรวจเพิ่มก็สามารถทำได้ครับ นะครับ ก็ให้ต่ำกว่า100ได้ยิ่งดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ